โอเคครับก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมครับเป็นเนื้อตัว channel นะครับและวันนี้ครับผมก็จะมาสอนโหลด4399นะครับ นี่ครับถ้าคุณโหลดเสร็จนะครับ แป๊บนะ ลบไฟล์ก่อน นี่ครับ เมื่อคุณโหลดเสร็จนะครับ มันก็เป็นงี้ให้กดติดตั้งเนาะแต่ผมจะไม่ทำครับผมก็จะสอนท่านผู้ชมนะครับโหลดอย่างจริงจังนะครับ เข้าไปใน Google ครับโอ้ยช้า โอ้ครับ กดค้นหานะครับ กดนะครับแล้วก็ พิมพ์ตามผมเลยนะครับ4399ครับ นี่ อันที่3ครับ ที่มันเขียนว่า www.4399.com นั่นแหละครับ นั่นก็รอแป๊บนึงนับเน็ตผมมันแค่10 เมกเองนะ ไม่ใช่เน็ต Wi-Fi โอเคครับก็รอแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ กดสีส้มนี่ครับกด กดดาวน์โหลดครับ โอเคครับก็รอแป๊บนึงครับก็ขออภัยนะครับในความไม่เสถียรด้วยนะครับซึ่งสเปคเครื่องผมมันต่ำอะเนาะแล้วสเปคของแอปอันนี้มันก็สูงพอตัวเลยนะครับ มันเลย แบบไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยพอโหลดเสร็จครับให้กดเข้าไปครับ เนี่ยครับแล้วกดถ้ามันมีถัดไปก็กดได้เรื่อยแล้วก็กดติดตั้งนั่นเองครับแต่สำหรับวันนี้นะ ผมก็จะไม่เนาะ โอเคครับผมก็ ครับ โอเคครับเมื่อคุณโหลดไฟล์มาเสร็จแล้วคุณเผลอลบครับให้เข้าไปที่ดาวน์โหลดครับ แล้วคุณก็หาไฟล์4399เห็นไหม4399เกมอะกดเข้าไปครับ เนี่ยก็สามารถเป็นทางลัดอย่างหนึ่งนะไม่ต้องไปแตกไฟล์อะไรเลยนะครับซึ่ง เป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะครับ เป็นอะไรที่แบบ โคตรเจ๋งอะนะ ครับ นี่เห็นไหมมันก็โหลดให้เราอยู่นะครับก็ ถ้าไม่สะดวกจริงๆผมก็ขอโทษด้วยนะครับเห็นไหมถ้ากดเสร็จถ้าคุณอยากเปิดก็กดเปิดมันจะมีเรียบร้อยก็เปิดครับนั่นแหละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ